สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาชมพระอนุสรณ์100 ปีของวัดระฆัง พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพระผงรูปเหมือนนั่งในซุ้มระฆังเนาะครับเนาะ พระองค์นี้ก็สร้างตามกรรมวิธีของพระเก่าแก่สมัยโบราณโบราณเนาะครับเนาะ นี่ครับก็มีมวลสารผสม อยู่ในเนื้อพระ นี่ครับ ทีนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดกัน นะครับเนาะ ในสมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะครับเนาะถึงจะเป็นพระใหม่อายุ50กว่าปี นี่ครับเราก็ดูนี่ครับ ความเป็นธรรมชาติการปริแยก มวลสารต่างๆที่มีอยู่ในองค์พระนะครับเนาะ นี่ครับถึงจะเป็นพระใหม่ ก็มีมวลสารครับ นี่ครับเรา พระองค์นี้มันดูง่ายครับเห็นไหมครับรอยหลุมรอยบ่อรอยปริรอยแยก เนี่ยครับ ข้างหลังนี่ก็ดูง่าย นี่ครับมวลสารในองค์พระ มวลสารนี้จะอยู่กระจัดกระจายนะครับเนาะจะไม่อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน จะอยู่กระจัดกระจายไปทั่วองค์พระ ตรงนี้ก็คือ เกสรดอกไม้ครับยังหลงเหลืออยู่ครับ พระจะมีหลุมมีบ่อ บริเวณขอบข้างของพระครับ นี่ครับก็จะเห็นมวลสารเก่าๆมีรอยปริรอยแยก นี่ครับตรงนี้นี่จะดูง่ายเลยครับผม เราเห็นเม็ด มวลสารเก่าๆเม็ดนี้ไหมครับ แล้วก็จะมีหลุม หลุมนี้ก็เกิดจากการปาดครับการตัด พอเขาตัดปุ๊บ ตัวตัดมันมาโดนเม็ดมวลสารเขาก็จะเกิดหลุม นี่ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการดูพระสมเด็จ ยิ่งเราไปเจอแบบนี้ในพระสมเด็จนี่เป็นการชี้ ชัดได้เลยว่าเป็นพระแท้เพราะว่าอันนี้จะเป็นโพรง อากาศ พระพอมีอายุนานเข้านานเข้า พระก็จะ ยุบแยก นะครับเนาะเนี่ยครับ จะมีมวลสาร ดูง่ายครับถ้าเราไปเจอพระสมเด็จแบบนี้นี่ หยิบได้เลยครับไม่ว่าพระเก่าพระใหม่ ก็ใช้ตำราเดียวกันในการดูนี่แหละครับ เพราะว่าพระองค์นี้ก็สร้างจากตำรา ดั้งเดิม เนี่ยแหละครับ พระรุ่นนี้ก็มีหลายแบบหลายพิมพ์ เราไม่ต้องไปสนใจบล็อกไหนพิมพ์ไหนอะไรยังไงเนาะครับเนาะ ตำหนิอะไรเงี้ย ขอให้เราดูเนื้อครับ การดูพระนี่ให้ดูเนื้อเป็นหลักดูธรรมชาติเป็นหลักครับผม นี่แหละครับนี่ก็คือสมเด็จอนุสรณ์100 ปีวัดระฆัง